วิทยาลัยการอาชีพเชียงรายเนี่ยเรามีการสร้างทุนการศึกษาทุนอาหารกลางวัน เรียนอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับยังอยู่ นะครับวัดร่องคาน นะครับได้
เป็นผ้าป่ากองทุนการศึกษาแล้วก็ทุนอาหารกลางวันนะครับ วัตถุประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากมงคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้กับวิทยาลัยการอาชีพเชียงรายได้ ท้ายนี้นะครับ ก็ไม่มีคำอื่นใดที่มากไปกว่าคำว่ากราบขอบพระคุณ
ดิโลกรัชตสกุลท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพเชียงรายซึ่งได้มากล่าว นะครับวัตถุประสงค์ของการจัดผ้าป่าให้กับท่านทางคณะกรรมการวิทยาลัยท่านพรเทพอินทชัยได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือครับ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโต
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
พันเต
ปานาติปาตาเวระมณีภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุท เมโทติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิโทติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิยังพุทธังปรันตังสิรสานามามิโลกัสสนาทันจเวนายกันจตันเตชะสะเต โหตุสัพพันตราย จันเตชะสะเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายจวิโตอเสสะโตสัมพุทเทนะวุตระสะเตอัตตจตาลิสัส